ครับ
ครับ ไปด้านหลังไม่มีอะไร
ด้านหลัง
ดูมันมาเว้ย เชื่อมา ไง
<laughs>
โยมระวังนะเลื่อน
ระวัง
คุณหมอชื่อเตรียมยังไงนะ
คุณหมอเฉลิมชัย
เฉลิมชัยศรีอัครพงศ์
ได้เขียนใส่กับซอง
สาธุสาธุสาธุโอ้สุดยอดเลย
กับ
สาธุสาธุ เตรียมนั่งข้างบนเลยนะ เขียนไม่ได้เขียนชื่อเนาะ
เขียนให้หน่อยเป็นปากกา
เขียน
มีปากกา
มีปากกามีปากกา
อาเขียน
เขียนอะไรเนี่ย สาธุสาธุ
หันมองเลยเอะอะ มองหน้า สว่าง
น้องเนียนดูเลยน้องเนียนบอกนี่มีเลยที่ไหน ที่บน
แล้วมานั่งนี่
เขียนเป็นชื่อหรอ ก็ลื่นนิดหนึ่งในตานะคุณตาเชษ คุณยายประสบสุขมาตักบาตรประจำเลย ลูกสาวก็เป็นหมอด้วยนะ ดูแลคุณตา เก้าอี้มาเก้าอี้ให้โยมนั่งเลย นั่งพอ คุณยายนั่งตรงนี้ก็ได้นะนั่งใส่คุณตาก็ได้คุณยาย ตายายคู่บารมี ไปด้วยกัน
เชิญนั่งฝั่งโน้นเลยนะครับ
คุณโยมอำไพนั่งโซฟานี่เลยนะ นั่งก็ได้
เป็นไร
สาธุสาธุ วันนี้เป็นวันที่ 17 เดือนสิงหาคม 2565 คุณพ่อทศพล ภาวนามัย คุณแม่สมจิตภาวนามัย นายจักรภัทรภาวนามัยวันเกิดคนไหน
วันนี้จักรพรรดิวันเกิดคน
นี้
จักรพรรดินี้เป็นวันคล้ายวันเกิดท่านด้วยแล้วก็ท่านยิ่งต่อมานายวัฒนา
กับคนนี้ นี่นี่
ครับศิระ
จีร
ก็คล้ายวัน
สกุลชัย
สกุลชัย
เกิด
นี่ก็วันเกิด
และก็นายแพทย์เฉลิมชัยศรีอัครพงศ์ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณโยมจักรภัทรภาวนามัยอาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อ
แล้วก็จากกับแล้วก็วัฒนา
วัฒนาด้วย
วัฒนาจิระ
วรปี
สกุลพงศ์
สกุลไทย
ศิระสกุลไทย
สกุลไทยได้มาทำบุญตักบาตรเป็นวันเกิดด้วยนะก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณโยมที่กล่าวมานี้ขอมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพรมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกท่านทุกท่านเทินส่วนท่านต่อไปคือคุณตาเชษ คุณตาเชษสุรินตะและคุณยายประสบสุขสุรินตะได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้พร้อมด้วยคุณโยมมาลัย เศรษฐ อะไรนะ เศรษฐบดี <laughs> ว่าประจำอยู่ <laughs> ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมมาลัยเศรษฐบดี
ขยับมานั่งด้านในก็ได้นะครับเดี๋ยวนั่งรอก่อนนะครับนิดนึง
ก็เป็นคุณหมอรุ่งเรืองนะท่านต่อไปก็คือคุณโยม ลำไพ อัมพันธ์นะ ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคนโยมขอมีพรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพรมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละสุขิภาลาธิการทุกเมื่อทุกท่านเถิดสาธุสาธุวันนี้เป็น